ของเราจะหนักไหมอ่ะ
ดังดีๆนะคะดังดีๆนะ
<laughs> เอา
คนคันนั้นเต็มเลย
คันนั้นอะไหวไหม <laughs> ของเราไปได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
แล้วผู้หญิงขับอีกนะ
อุ้ย ตอบแทนด้วยนะว่าได้ค่ะ
ของเราผู้หญิงขับอีกทีนี้น่ะ
มืออาชีพค่ะมืออาชีพแต่มืออาชีพไม่ต้องห่วง
เออของเราผู้หญิงขับเด้อ เออ
พี่ประหลัดต้องขึ้นพี่ประหลัดต้องขึ้น
<laughs> เออของเราผู้หญิงขับเด้ ของเราผู้หญิงขับนะ <laughs> กำนันก็เดิน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่แล้วเดินเอาดิ ปลัดก็เดิน เขา <laughs> เอาไว้รับแขก
พอตื่นวันเสยนะ
อี คันนี้ผู้หญิงขับนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะบอก
ไปตามใช่ค่ะไปศูนย์ค่ะ
คันอื่นก็ผู้หญิงขับ
หาอยู่พมจค่ะ พัฒนาสังคมค่ะ จ้า
เลยนะ
โอ้ยก็กลับมาให้หายคิดถึงนี่แหละ กลับมาพื้นที่ให้หายคิดถึงนี่แหละ
อันนี้เนาะดีนะมันไม่แดดเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวคงฝนมันคงไม่ตก นี่อันนี้ที่ ผักนอก บัวเต็มไปหมด <laughs> รถ
จะลงเพราะลงพรดีแท้ ใช่อันนี้ศูนย์ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าศูนย์ค่ะ
อ้าวเราลงเลยดีกว่าเนาะ หรือยังไง
โอเคค่ะก็ได้
ขอบคุณนะ